ครับสวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก สวนแตงทุกๆท่านครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่าน ใส่ปุ๋ยครับ วันนี้หลังย้ายต้นกล้าอายุ แตงกวาก็ได้ประมาณ17วันครับผม วันนี้จะพาเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านใส่ปุ๋ยครับ แปลงนี้ก็ใส่มาหลายครั้งแล้วครับผมแต่ว่าวันนี้จะพามาชมวิธีการใส่ปุ๋ยครับ เดี๋ยว ผมก็จะพา เพื่อนๆไปชม วิธีการดูดปุ๋ยใส่ปุ๋ยครับผม ปุ๋ยผมผสมใส่ไว้ในถังเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่เปิดน้ำครับนี่ เปิดน้ำก่อน เปิดน้ำปั๊บ พวกปุ๋ยอะไรปุ๋ยเม็ดอะไรผมเอาลงผสมไปหมดแล้วครับ เห็นน้ำไหม พอลงไปผมก็จะคนประมาณนี้ครับ ไม่แช่นานนะครับไม่แช่นานประมาณสัก20-30 นาทีก็ได้แล้วครับประมาณนี้ครับผมไม่แช่นาน10 20 30 นาทีขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ครับว่าเรา แช่แล้วเรารีบไหมหรือ ยังไงถ้ารีบเราก็ประมาณสัก10 นาที เราก็ปล่อยปุ๋ยได้เลยครับ <coughs> ก็จะปล่อยน้ำผสมก่อนครับก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราก็จะมาดูระบบครับ ระบบปุ๋ยดูดเราจะดูดขึ้นจากนี่ครับ สายยางวนมานี่ วนอ้อมมานี่ครับเข้านี่เปิดตัวนี้ เราก็จะลงมานี่ครับหลังปั๊ม ดูดเข้าในปั๊มครับผ่านออกหน้าปั๊มไปนี่ครับ ไปปั๊บ เราก็จะไปเส้นนี้ไปเส้นนี้ ไปนี่ไปนี่ไปเข้ากองตัวนี้ครับมีกองอยู่ นี่ครับจะมีกองอยู่นี่4 ตัวครับทำกองไว้4 ตัวครับนี่ด้วย นี่ครับผม แล้วก็จะมารวมกันที่4 เส้นจะมารวมกันที่เส้นเดียวตรงนี้ครับ ประมาณตรงนี้แล้วก็ไป เข้าสู่แปลงเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูดกันครับ น้ำประมาณนี้เราก็จะมาเปิดวาล์วตัวนี้ก่อนครับเพื่อที่จะเอา น้ำเข้าสู่ระบบก่อนครับนี่พอเปิดวาล์วปั๊บ สุญญากาศลมมันเข้ามันก็จะตัดนิดหนึ่งครับ เดี๋ยวมันก็มาครับผมไม่ต้องตกใจนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิก มือใหม่ที่ทำ มือใหม่ครับผมมันก็จะเป็นระบบ ลักษณะแบบนี้ครับ พอน้ำเข้าไปในเต็มในท่อตัวนี้ปั๊บ ลมเต็มในระบบไม่ใช่น้ำเต็มในระบบมันก็จะน้ำก็จะขึ้นครับ นี่เริ่มแล้วครับ นี่ พอเต็มปั๊บเราก็มาปิดตัวนี้ไว้ก่อนครับ ปิดชึบไว้ก่อนนี่ ทำแบบผมทำง่ายๆครับผมกับผม สวนแตงกวาน้องมิวสิกครับทำง่ายๆครับไม่ต้องไปซีเรียสยุ่งยาก ไม่ต้องมาคิดว่าจะได้กินไม่ได้กินครับได้กินครับได้กินทุกต้นแน่นอน แต่ว่าต้นไหนจะได้กินเยอะกินน้อยขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของพืชครับว่าระบบรากเยอะหรือไม่เยอะ รอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง เราได้น้ำประมาณนี้นะครับประมาณนี้เราก็จะมาปิดวาล์วตัวนี้ครับปิดวาล์วน้ำครับเพื่อที่จะหยุดน้ำไม่ให้ ลงสู่ถัง พอน้ำหยุดปั๊บ เราก็มาเปิดวาล์วตัวนี้ครับ นี่ตัวเดิมเรานี่แหละครับ หมุนชุบแล้วก็กะ จะตั้งเวลาครับคำนวณคิดว่า ให้ปุ๋ยในถังนี้หมดประมาณสัก10 นาทีหรือ15 นาทีครับประมาณนี้ครับ แล้วก็ไปประมาณนี้ครับแล้วก็เดี๋ยวจะพา เพื่อนๆเดินชม ลงไปชมในสวนแตงครับผมว่าแตง หลังจากที่ย้ายต้นกล้าอายุได้17 วันจะต้นประมาณไหน มันก็มีต้นเล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ครับผม ต้นแบบนี้ก็มีนะครับแบบนี้โดนของครับตั้งแต่เล็ก ก็จะประมาณนี้ครับผม ต้นแตงหลังจากย้ายต้นกล้าอายุ17 วัน แปลงนี้เป็นแตงกวาครับแตงกวาเขียวมรกต แตงกวาเขียวมรกตครับผม สวยๆดกๆครับต้องเขียวมรกตเท่านั้น เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับสนใจเมล็ดพันธุ์แตงกวาเขียวมรกตก็สามารถติดต่อได้ครับสามารถติดต่อได้ที่มิวสิกเมล็ดพันธุ์ครับผม สามารถติดต่อได้เลยนะครับ พร้อมครับผมพร้อมให้คำแนะนำครับผมสำหรับมิวสิกเมล็ดพันธุ์ ปรึกษาได้ครับผมสอบถามได้ ไม่ว่าแต่สายพันธุ์เขียวมรกตครับสายพันธุ์อื่นๆก็ปรึกษาได้ครับผม สอบถามรายละเอียดได้แตงเป็นอะไรแบบนี้เป็นอะไรลักษณะแบบนี้เป็นอะไร ก็จะให้คำแนะนำได้ครับผม ศึกษาไปด้วยกันครับ โดดข้ามน้ำมาก่อนขี้ตม ตัวนี้ก็จะเป็น <coughs> ป่ามะเขือเทศครับ ว่าจะตัดหญ้าแล้วจะทำค้างครับ ยังไม่ได้มีเวลาทำครับ ตัวนู้นก็จะเป็นพริกครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดู ดู เห็นไหมรู้ดำปึ๊ดเลยครับนั่น กำลังเก็บอยู่ครับ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับผมพริกตอนท้ายก่อน แต่ว่า จะพา ลงแถวไหนดีเนาะคือเป็นขี้ตมนะเนี่ย เอาแถวนี้ก็ได้เอาเข้าไปในด้านไหนเนี่ยเนาะ เนี่ยจะพาเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ ไม่เข้าไปเยอะ หลังย้ายต้นกล้า17กันครับผม เริ่มมีแล้วนะครับผมเริ่มมีลูกแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูครับผม เห็นกันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว นี่ เริ่มมีแล้วหนึ่งลูก สองลูก นี่นะครับอยู่นี่นะเนี่ยลูกหนึ่งเนี่ย สองลูก นี่สามลูกตัวนี้ครับ เห็นไม่รู้ครับ น่าจะเห็นเดาๆเอาเลยครับเขาไม่เห็น ไม่อยากจะซูมครับ นี่สี่ลูกครับสามสี่ลูกแล้วครับ กับแขนงกับแขนงกับแขนงก็มาครับผม กับแขนงก็มาแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม แปลงนี้ ไม่ได้แปลงเพศนะครับฤดูกาลนี้ไม่ได้แปลงเพศครับ <coughs> มัวมัวหน่อย หรือว่ากล้องมันมัว โอ้ไม่ใช่ภาพมันเบลอเนาะ ก็เข้ามาประมาณนี้ครับผมไม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวจะพาเดินชม เดี๋ยวจะพา เดินชมป่าพริกครับผม ลูกน้องกำลังเก็บอยู่ครับ ลูกน้องพิเศษ นั่นก็คือเมียครับ กำลังเก็บอยู่ ตัวนี้ก็จะเป็นแปลงผัก ปลูกไว้กินฤดู หน้าหนาวเนาะฤดูทำแปลงผักเนาะผักเป็นหอมเป็นอะไรครับนี่ เดี๋ยวจะพา ชมพริกครับ ตัวนี้พริกแลมโบ้ครับผม พริกแลมโบ้ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินชม บรรยากาศป่าพริกครับรอบนี้ ดูแตงแล้วก็มาดูพริก
แกตอนนั้นสายๆอะไรเราก็มองมันหายไปเรื่อย
ดกครับดกดกแลมโบ้ครับดก เพื่อนๆสมาชิก
เออนั่นแหละ
อยากปลูกก็สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกับ ทางมิวสิกเมล็ดพันธุ์ได้เลยครับสำหรับ พริกแลมโบ้
ก็ฉีดตามที่เราฉีดนั่นแหละ
ดกครับดก ดกคิดว่าดกจนต้นเอ็นต้นล้มหมดครับเนี่ย ลูกแดงเต็มแล้วครับจะบินแล้วครับแดงจนจะบินแล้ว
เนี่ยฉีดก่อน อันมะเขือเทศจ้ะ
เนี่ย ลูกแดงสวย
ไอ้ เดี๋ยวกูจะส่งภาพ นพเก้าไปดูเพาะเอ้ยอยากที่ดอกสอง
อ้าวเป็นยังไงครับผมเก็บพริก
คุณนะ
นี่
แต่มันไล่สด
ดูพริกดูพริกพริกเป็นยังไงบ้าง
เอ อนั่นแหละ เดี๋ยวถามมันให้
เดี๋ยวผมจะเก็บขึ้นมาให้ดูครับ ลูกก็สวยนะครับลูกสวย ใหญ่ครับลูกใหญ่ ใหญ่ยาวสวย
อะไรคนเก็บหรือพริก
คนเก็บ ลูกก็จะประมาณนี้ครับผม
พอดี
สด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 ให้ดูสดสดจากสวนเลยครับ นี่ประมาณนี้ครับผม
พอดี
พอดี
แตกง่าย
<laughs> ตัวนี้เป็นพริกครับเป็นสวนพริกปลูกไว้นิดหน่อยครับไม่เยอะครับประมาณ นะครับ500 ถึง 600 ต้น700 ต้นครับประมาณนี้ครับ เพิ่งหัดปลูกก็เลยปลูกไม่เยอะครับลองดู
เก็บด้วย
ลองดูครับ ว่ามันจะเป็นลักษณะไหนแลมโบ้ ก็จะประมาณนี้ครับผมพาชมสวนครับที่แรกว่าจะให้ดู ระบบ น้ำใส่ปุ๋ยน้ำใส่ปุ๋ยแตง เดินเตลิดพามาดู พริกแล้วครับ ตัวนู้นก็มะเขือเทศ เดี๋ยวต่อไปมะเขือเทศเป็นลูกเดี๋ยวผมจะ ทำเป็นคลิป ให้ดูครับผมว่าลูกมันจะดกมันจะลูกใหญ่ลูกดกลูกสวยขนาดไหนครับผม มะเขือเทศ สำหรับวันนี้ ผมก็ขอ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับผม ใครที่สนใจนะครับสนใจเมล็ดพันธุ์ครับผม สนใจเมล็ดพันธุ์แตงกวาเขียวมรกต หรือจะเป็น
จัมโบ้
แฟงนพเก้าหรือจะเป็น พริก แลมโบ้ หรือจะเป็นมะระจีนครับผมมะระจีนน้ำทิพย์ครับกำลังฮิตครับช่วงนี้มะระจีนน้ำทิพย์ ลูกสวย สามารถนะครับสามารถสนใจนะครับ สามารถสนใจติดต่อ สอบถามรายละเอียด หรือว่าสั่งซื้อได้ที่มิวสิกเมล็ดพันธุ์ครับผม สามารถสั่งซื้อได้ที่มิวสิกเมล็ดพันธุ์ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ